สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะพาไปดูความคิดเห็นของชาวพม่ากันนะฮะ เกี่ยวกับกรณีที่ทหารว้าแดงมาตั้งฐานทหารลุกล้ำอธิปไตยของไทย ซึ่งชาวพม่าที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นเนี่ยเชื่อว่าทหารไทยลุยแน่นะฮะ ทหารไทยจะใช้กำลังจัดการกับทหารว้าแดงแน่ๆ โดยที่ทางเพจ Facebook ของกองทัพสหรัฐว้าได้โพสต์ข้อความโดยอ้างอิงจากสื่อไทยแห่งหนึ่งว่า เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมาทางการไทยได้เรียกร้องให้ทางกองทัพว้าแดงถอนทหารออกจากดอยหัวม้าและพื้นที่อื่นๆอีกเจ็ดแห่งภายในวันที่ สิบแปด ธันวาคม โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน กองทัพไทยร่วมกับกองทัพรัฐฉานได้เข้าไปถ่ายภาพและจัดทำเอกสารเกี่ยวกับฐานที่ตั้งของกองทัพว้าในบริเวณใกล้กับแม่ฮ่องสอน ซึ่งทำให้เกิดความตึงเครียดมากขึ้น และทางการไทยได้ประจำการอาวุธหนัก เช่น ปืนคอ แปดสิบเอ็ด มิลลิเมตร และ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร โดยทางกองทัพว้ายืนยันที่จะไม่ถอนกำลังออกไปแม้แต่ตารางนิ้วเดียว แต่ตรงนี้นะฮะ ทางกองทัพไทยได้ออกมาให้ข่าวแล้วว่า ไม่มีความตึงเครียดใดๆ แล้วก็ไม่มีการตั้งฐานยิงปืนใหญ่อย่างที่เป็นข่าวก่อนหน้านี้ และสถานการณ์จริงๆในพื้นที่ตอนนี้เป็นอย่างไร เพื่อนๆที่อยู่ในพื้นที่สามารถอัปเดตข่าวให้พวกเราฟังในคอมเมนต์ได้เลยนะฮะ และหลังจากที่เพจ Facebook ของกองทัพสหรัฐว้าได้โพสต์ข่าวนี้ลงไปนะฮะ ก็ทำให้มีชาวพม่า หรืออาจจะเป็นชาวว้าที่พูดภาษาพม่าก็ได้ ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก เดี๋ยวเราไปดูความคิดเห็นของชาวพม่ากันนะฮะ ว่าเขาจะมีความคิดเห็นกับเรื่องนี้ว่าอย่างไร ความคิดเห็นแรก คนไทยกล้ารบจริงหรือเปล่า สำหรับพวกเขาอะเรื่องเศรษฐกิจสำคัญที่สุด แต่ก็อาจจะมีการแสดงกำลังทางทหาร เช่น การบินโชว์ หรือการเคลื่อนย้ายกำลังให้เห็น ถึงอย่างนั้นก็ตาม หากมีการสูญเสียของฝ่ายตัวเองแม้แต่เพียงเล็กน้อย คงโดนสื่อในประเทศทุกแขนงโจมตีอย่างแน่นอน แล้วก็มีคนไทยเข้ามาตอบ ชาวพม่าก็ส่งเสียงออกสื่อเหมือนกันแหละ ฮ่า อย่ามองคนจากประเทศของฉันว่าเป็นคนอ่อนแอนะ ความคิดเห็นต่อไป ถ้าเกิดการปะทะขึ้น ฝ่ายไทยจะได้รับบาดเจ็บ และท้ายที่สุดแล้ว ไทยก็จะไม่สามารถเอาชนะว้าได้ ความคิดเห็นต่อไป การต่อสู้กันระหว่างว้าแดงกับไทยจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ความคิดเห็นต่อไป ถ้าทหารไทยเข้ามาในเขตแดนของพวกว้า พวกว้าก็ต้องขับไล่ออกไป แต่ถ้าไม่ได้เข้ามา พวกทหารในกองทัพว้าก็มีหน้าที่ที่จะต้องปกป้องอธิปไตยของพม่าอย่างเต็มที่ แล้วก็มีคนเข้ามาตอบ ขนาดรองผู้นำของว้ายังถูกจับได้แล้วก็เข้าไปอยู่ในคุก อย่าคิดว่ากลุ่มว้าเป็นกลุ่มที่น่าเกรงขามมากนัก พวกว้าแดงเป็นกลุ่มใหญ่ที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด ความคิดเห็นต่อไป ประเทศไทยต้องการยึดครองดินแดนหรือไม่ พื้นที่นั้นเป็นของว้า แต่ก็สามารถถือได้ว่าเป็นส่วนหนึ่งของเมียนมาเช่นกันในแง่หนึ่ง แล้วก็มีคนเข้ามาตอบ คนนี้อาจจะเป็นพวกว้าแดง พื้นที่นั้นเป็นของว้าไม่ใช่ของเมียนมา และสองคนนี้ก็โต้เถียงกันยืดยาวนะฮะ ความคิดเห็นต่อไป ถ้าหากเข้าไปในเขตแดนของคนอื่น ก็ต้องถือว่าลุกล้ำเขตแดนของเขา ความคิดเห็นต่อไป แผนที่ของ Google Map อาจมีข้อผิดพลาดในเรื่องเขตพรมแดน ซึ่งแผนที่ถูกวาดขึ้นโดยพวกอังกฤษ หรือไม่ก็พวกญี่ปุ่น อาจแสดงพื้นที่ของว้าเป็นส่วนหนึ่งของดินแดนที่แตกต่างจากแผนที่ที่ใช้ในปัจจุบัน ความคิดเห็นต่อไป ประเทศไทยกำลังดูถูกพวกเรา อย่าอดทน ไล่ทหารไทยออกไป แล้วก็มีคนไทยเข้ามาตอบ ไทยไม่ได้รังแกนะ แผนที่เส้นแบ่งไทยพม่ามันมี ว้ากลับไปฝั่งพม่าเถอะ สู้ไทยไม่ได้หรอก อาวุธไทยยิงไกลถึงสามร้อยกิโลเมตร ความคิดเห็นต่อไป คนนี้ออกแนวมั่นใจ ว่าจะไม่โจมตีไทยหรอก ถ้าไทยต่อสู้จริงๆนั่นแหละไทยจะเป็นฝ่ายเสียหาย ความคิดเห็นต่อไป การที่กองทัพว้าจะสามารถเอาชนะกองทัพไทยได้หรือไม่ยังไม่แน่ใจ ขึ้นอยู่กับสถานการณ์และพัฒนาการในอนาคต โปรดติดตามต่อไปเพื่อดูว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร แล้วก็มีคนเข้ามาตอบ การที่กองทัพว้าจะสามารถเอาชนะกองทัพไทยได้ไม่ใช่เรื่องง่าย เนื่องจากมีปัจจัยหลายอย่างเข้ามาเกี่ยวข้อง และสถานการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ใช่เรื่องใหม่ การขัดแย้งในพื้นที่ชายแดนมีมานานหลายสิบปีแล้ว ถ้าสถานการณ์เป็นการทำสงครามจริงๆ กองทัพไทยที่มีความสามารถและอุปกรณ์ที่ทันสมัยกว่า ก็ไม่น่าจะมีปัญหาในการจัดการกับกองทัพว้า ความคิดเห็นต่อไป ประเทศไทยไม่กล้าสู้พวกว้าหรอก แล้วก็มีคนเข้ามาตอบ ถ้าจริงจังถึงขั้นสงคราม จะเป็นการข้ามพรมแดนอย่างแน่นอน แล้วก็มีคนไทยเข้ามาตอบ พวกเราใช้ปัญญาโว้ย เอาพอหอมปากหอมคอ ความคิดเห็นสุดท้ายนะฮะ ผมว่ากองทัพไทยไม่ได้อ่อนแอเท่ากองทัพพม่า แล้วก็มีคนเข้ามาตอบ ประเทศที่อ่อนแอกับอาวุธอเมริกา แล้วก็มีคนเข้ามาตอบอีก ตอนนี้คิดว่าไทยกำลังกลับมามั่นใจอีกครั้ง แม้ว่าไทยจะมีอาวุธดีๆ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะสามารถทำสงครามได้ ถ้าไม่เชื่อลองคิดดู แล้วถ้าเกิดการเผชิญหน้าขึ้นมาจริงๆ ก็จะต้องพบกับการเผชิญหน้ากับอเมริกาที่สนับสนุนไทย เอาละนี่ก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนจากชาวพม่านะฮะ หรืออาจจะมีว้าแดงด้วยก็ได้ และเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะฮะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ การแปลภาษาเป็นการใช้โปรแกรมแปลภาษา อาจแปลผิดพลาด ไม่ตรงกับเจตนารมณ์ของผู้สื่อสาร ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะฮะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ